มาครับผม นี่ครับ สวัสดีครับพบกันวันเสาร์พี่น้องเอ้ย หยุดหลายมือมื้อนี้เลยพากันมา รับจ็อบ ฉีดยาไก่งวงพี่น้องมื้อนี้นะครับ มารับจ็อบ ฉีดยาไก่งวงนะครับ ตอนนี้รอทีมงานยังมาบ่ครบพี่น้องนะครับต้องใช้คนประมาณเก้าคน ฉีดยาพี่น้อง ใกล้ประมาณเกือบหมื่นตัวนี่แหละนะครับ รับจ็อบฉีดยาไก่งวงมื้อนี้ ที่ได้จักบาทนะครับอ่า เดี๋ยวมาลองรุ่นกันนะครับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับตอนนี้ยังรอสมาชิกอยู่ครับ หนาว มาครับผม นี่ครับ
ผมมองว่ามันนะ ผมเอาต้นยาง
มาครับนี่ครับผมไก่งวง ไก่น้อยนะครับ ประมาณจักเดือนนี่ สามเดือนบ่ สองเดือน สองเดือน ฉีดยานะครับมื้อนี้ พูดฟอกหนึ่งสามฟอกพี่น้อง เมื่อมือไก่เกือบหมื่นตัวแล้วครับ วันนี้ครับผม ทีมงานฉีดยาไก่งวงครับวันนี้ เอา เดี๋ยว ดูครับ ครับผมตอนนี้กำลังไล่ต้อนเข้ามาในกรงครับเพื่อให้จำจับง่ายพี่น้อง ครับนี่นะครับผมวิธีการ ฉีดยาไก่นะครับไล่มาต้อนมาพี่น้อง ผมเป็นมือมือมือยามือแทงนะครับ แทงปีก อันนี้แทงขานะครับ ไล่มาสิแล้วพี่น้อง บรรยากาศ โอเคครับ นี่ครับ มือ มือฉีดนะครับมือฉีดกับมือจิ้มปีกนะครับผม
แปลงประจำ
เอาละครับ
ฟังหมายเลขท้ายสองตัว
ฉีดไปเมื่อสองคอกแล้วพี่น้องเหลืออีกคอกหนึ่งนะครับผม
เงินรางวัล
อ่างานก็ต้องทำนะครับเลขก็ต้องลุ้นนะครับ เลขก็ลุ้นเหมือนกันงานก็ต้องทำครับ จัดไปพี่น้องครับ นี่ไปสิเบรกเบรก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
เบรกกินขนมนมเนยก่อนพี่น้องนะครับสู้ต่อครับผมเหลืออีกคอกเดียวครับผม
และท่านผู้ถูกรางวัลสลากการกุศล
เอามาอยู่ในครัว
จะต้องชำระภาษีหักหน้าที่จ่ายในอัตราร้อยละหนึ่งบาทของเงินรางวัลค่ะ
ข้างนอกไหม เดี๋ยว ไม่มีแก้วกินไม่ได้ครับ พักเบรกครับพักเบรก มาดูครับลุ้นเด็กด้วยครับตอนนี้
พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
มาเบิ่งพี่น้อง พักเบรก
รางวัลที่หนึ่ง
ฉีดยาใกล้
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหก
รุ่นเลขพร้อมเอาฉีดรับ รับจ็อบ รับจ็อบง่ายบ่มื้อนี่
เลขที่ออก
ออกครับ
ห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์
ว้ายศูนย์ศูนย์ ว้าย
ฟังอีกครั้ง
ศูนย์ศูนย์นี่ดีวะ
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โอ้ ย